ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้ มีแนวทางลาวสตาร์มาให้รับชมกันเนาะ สำหรับลาวสตาร์วันที่ 14เนาะวันนี้วันอังคารที่ 14 ตัวเด่น ชุด 2 ตัวเนาะผมจับไปที่ 4 กับ 5 นะ เลขในตารางจับใส่ก็จะมี 4 5 1 2 ตัวเลขแค่ 4 ตัวพอ มาแบบกระชับครับวันนี้ ชุด 2 ตัวนะชุด 2 ตัวที่ผมให้จับก็จะมี 4 1 4 2 5 1 5 2เนาะ ชุด 3 ตัวนะ 3 ตัวจับให้ก็คือ 4 5 1 เม็ดเดียวนะ หวยลาวสตาร์นี้รู้สึกว่าตัวเลขจะน้อยอ่ะ <laughs> ตัวเลขผมจะไม่เยอะเท่าไหร่ลาวสตาร์เพราะว่าสูตร ไม่เยอะเหมือนตัวอื่นเหมือน แนวทางของหวยอื่นๆเนาะ ชุดเดียวผมฟันไปที่ 4 5 1เนาะ อันนี้ก็ ขอให้ปังก็แล้วกัน 4 5 1 ลาวสตาร์ 2 ตัวก็จะมี 4 1 4 2 5 1 5 2 หรือใครจะจับ 1 2 กับ 4 5 เลขพี่น้องเข้าไปด้วยก็ได้นะเพราะว่า อาจจะมามันชอบมาพี่น้องกันจริงบางทีก็มา 4 1 4 5 2 4 5 อะไรประมาณนี้ถ้ามันมานะ แต่ถ้าไม่มาพี่น้องก็จะเป็นนี่แหละ 4 1 4 2 5 1 5 2 นี่แหละ ก็ น่าจะโอ น่าจะปัง โอเคนะครับแนวทางก็ประมาณนี้